สวัสดีนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับผมสหายสายบอลนะครับพื้นที่นี้นะครับผมมีแต่คนรักฟุตบอลนะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe และก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สหายสายบอลกันด้วยนะครับผมโดย ผมจะมาวิเคราะห์นะครับผมประจำวันพุธที่ 27 เมษายน 2565 จะสิ้นเดือนกันแล้วนะครับผมหรือว่า 2022 นั่นเองนะครับผม โดยลีกที่ผมจะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนดูในวันนี้นะครับผมเป็นลีกของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมโอ้ยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเป็นคู่ก่อของลิเวอร์พูลนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลนะครับผมโอ้โห แข่งกันนะครับผมตี 2ตรงเลยนะครับผมสายนอนดึกสายดูบอลนะครับผมน่าจะไม่พลาดกันนะครับผมแต่ผมเนี่ยดูแน่นอนนะครับผม ใครไม่หลับไม่นอนก็มาดูบอลพร้อมๆกันนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปวิเคราะห์กันเลยดีกว่านะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมจะเริ่มกันที่ทีมเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มกันที่ทีมเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับผมโอ้โห5นัดที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลนะครับผมชนะ3เสมอ2โอ้โห ชนะฟาดไปถึง3นะครับผมยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนนะครับผมโอ้โหดูความร้อนแรงของลิเวอร์พูลครับโดยนัดที่ชนะนะครับผมชนะเอเวอร์ตันนะครับผมชนะเอเวอร์ตัน2-0ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด4-0และก็ชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม2-3ในนัดที่เสมอกับเบนฟิก้า3-3และก็เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกนัดหนึ่งนะครับผม2-2นะครับผมโอ้โห ขนาดในพรีเมียร์ลีกนะครับผมยังเดือดยังเก่งเลยนะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลนี่ในยูฟ่านะครับผมว่าโอ้โห เดือดแน่ๆครับผมคืนนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างทีมเยือนเป็นในส่วนทางฝั่งของ บียาร์เรอัล นะครับผมโอ้โห บียาร์เรอัล นะครับผม5นัดที่ผ่านมาของ บียาร์เรอัล นะครับผมโอ้โห ชนะนะครับผมชนะ3เสมอ2โอ้โห สถิติที่ผ่านมาจะตรงกันอะไรขนาดนั้นนะครับผม สถิตินะครับผมเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมสำหรับ บียาร์เรอัล นะครับผมเหมือนกับทีมเจ้าบ้านอย่าง ลิเวอร์พูลเลยนะครับผมหรือเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม บียาร์เรอัล นะครับผม5นัดที่ผ่านมาของ บียาร์เรอัล นัดที่ชนะบาเลเซียนะครับผม2-0และก็ชนะเกตาเฟ่1-2และก็เสมอกับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับผม1-1และก็เสมอกับแอตเลติกบิลเบา1-1ในกรนัดที่ชนะอีกนัดนึงก็ชนะบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม1-0โอ้โหเห็นไหมล่ะครับ เดือดไหมล่ะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบไปเห็นกันทั้ง2ทีมนะครับผมโดยนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับผมชนะ3เสมอ2และบียาร์เรอัลชนะ3เสมอ2เหมือนกันนะครับผมโอ้โห เลือกไม่ถูกจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาให้ทัศนะเลยแล้วกันนะครับผมมีในใจอยู่แล้ว ทัศนะที่ผมจะให้ในคืนนี้นะครับผมเนี่ยให้ไปในส่วนทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับผมโอ้โหยังไงก็แล้วแต่นะครับผมลิเวอร์พูลชนะในบ้านแอนฟิลด์แน่นอนนะครับบ้านของลิเวอร์พูลแอนฟิลด์นั่นเองนะครับผม ฟันธงอีกครั้งนะครับผมว่าลิเวอร์พูลชนะนะครับผมให้ไปในส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์คู่เด็ดคู่เดือดประจำวันนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้จนจบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สหายสายบอลด้วยนะครับผมโดยสหายสายบอลมีเพจใน Facebook เลยด้วยนะครับผมชื่อว่าสหายสายบอล VIP นะครับผมก็สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผม ขอขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับผม MM88 Win นะครับผมเว็บอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมฝากถอนนะครับผมไม่มีขั้นต่ำนะครับผมถอนสูงสุดได้วันละ 5 ล้านบาทนะครับผมฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมการเงินมั่นคงแน่นอน 100% นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมีแอดมินคอยให้บริการเราอยู่ตลอดเวลาตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมก็นะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิกนะครับผมพร้อมกับ ID Line นะครับผมท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็แอดกันไปเยอะๆเลยนะครับผมก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมเจอกับผมได้ใหม่นะครับผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ